สวัสดีค่ะ จะมาอธิบายรายการบันทึกรายการค้าของวันที่ 2 มกราเป็นรายการขายเชื่อน็อตล้อรถยนต์ กิโลกรัมละ 500 บาทจำนวน 100 กิโลกรัม ให้กับบริษัทกิจเจริญไทยจำกัด เข้าระโดยออกใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง S1 SI 001/042 ค่ะ เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ จากนั้นกด Workflow ค่ะ เลือก Invoice สินค้าค่ะ เลือก 1.2 ขายเชื่อค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่ไม่ต้องใส่นะคะ กด Enter ค่ะ เลขที่อ้างอิงใส่ SI ค่ะ 03 ตัวค่ะ 1 ค่ะ ทับค่ะ 04 ตัว 2 ค่ะ กด Enter ค่ะ วันที่ใส่ วันที่ 2 เดือนมกราค่ะ กด Enter ค่ะ จะปรากฏเดือนปีที่ยื่นภาษี จะระบุให้เป็นกดโอเคค่ะ รหัสลูกค้าค่ะ ใส่จุดค่ะ Enter ค่ะ เราขายเชื่อให้บริษัทกิจเจริญไทยนะคะ กดเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้จะปรากฏนะคะจำนวน 0 บาทค่ะ กด Enter ค่ะ Enter ค่ะ PF ใส่ P นะคะ Enter ค่ะ ใส่จุดค่ะ ช่อง T เราขายสินค้าสำเร็จรูปนะคะ กดเลือกค่ะ ชื่อสินค้าค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เราขายน็อตล้อรถยนต์นะคะ เลือกน็อตล้อรถยนต์ค่ะ จำนวน 100 กิโลกรัมค่ะ Enter ค่ะ ระบุจะขึ้นนะคะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับค่ะ จำนวนสินค้านะคะ 100 กิโลกรัมค่ะ กดโอเคค่ะ จะปรากฏมูลค่าเท่ากับ 50,000 บาทนะคะ จากนั้น กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ จะปรากฏลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ จะปรากฏยอดลูกหนี้การค้าที่ 53,500 บาท ในฝั่งเดบิตค่ะ ส่วนฝั่งเครดิต ขายเชื่อที่ 50,000 บาท ภาษีขาย 3,500 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ หน้าจอจะถามว่าพิมพ์หรือไม่นะคะ เนื่องจากโจทย์ต้องการสั่งให้พิมพ์ค่ะ กดพิมพ์ค่ะ ตกลง กดตกลงค่ะ กดปริ้นนะคะ จะปรากฏใบกำกับภาษีใบส่งสินค้าใบแจ้งหนี้นะคะ กดปริ้นค่ะ กดตกลงค่ะ กดตกลงค่ะ